ใครที่ซื้อ Nintendo Switch 2 ใหม่มาแล้วย้ายจากเครื่อง Nintendo Switch 1 เอาตัว micro SD card ย้ายมาใส่และใช้งานไม่ได้ไม่ต้องตกใจไป เพราะจริง ๆ แล้ว Nintendo เนี่ยเขาขอ micro SD card แบบ Express Card นะครับ ซึ่งรอบนี้เนี่ยทาง Magta นะครับเขาได้ออกการ์ดตัวใหม่ออกมาเรียบร้อยตัวนี้ความจุ 512 กิกเราจะสามารถใช้งานกับ Nintendo Switch 2 ได้นะครับ วิธีการติดตั้งใช้งานเนี่ยไม่ได้ยุ่งยากอะไรเลย แค่เปิดขาตัวขาตั้งเข้ามาใส่การ์ดเข้าไปตัวนี้เนี่ยก็รองรับการทำงานแล้วนะครับเข้าไป setting แล้วก็ทำการ format 1 ครั้ง ซึ่ง Memory ตัวนี้เนี่ยความเร็วสูงสุดอยู่ที่ 800 เมก per sec กันเลยทีเดียวเชียว รองรับการถ่ายวิดีโอแบบ 4K 8K หรือว่าจะเอาไปย้ายเกมเล่นได้แบบลื่นๆ สบายๆ นะครับ ซึ่งตรงนี้เราเข้ามาในส่วนของตัว Data Management นะครับ เราสามารถกด Move System หรือว่าตัว Micro SD Card Express Card Data ได้เลย ซึ่งตรงนี้เนี่ยให้ทำการเลือกเกมที่เราจะต้องการย้ายนะครับ แล้วก็ทำการกดตกลง เรียกได้ว่าแค่แป๊บเดียวนะครับ เขาจะสามารถ Copy เกมเนี่ยจากตัวแผ่นเกมมาลงในส่วนของตัว Micro SD Card Express ได้ทันที ใครที่สนใจนะครับ ตอนนี้เขามีวางจำหน่ายแล้วรับประกัน 2 ปี 512 กิกเนี่ยราคาอยู่ที่ 4,599 บาท แล้วก็เร็วๆนี้เขาจะมีตัว1 TB เนี่ยมาขายด้วย ใครสนใจก็ลองไปดูกันได้เลย